สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับ ผมมาออกค้อนเสาครับวันนี้เอาเจ้าภูเวียงออกอาจารย์ ก็ยังเห็นเต้นใส่พะเนียดปั๊บบัดนึงเอาก็ที่เหยียบไว้แต่อาจารย์ ใส่ประมาณยี่สิบนาทีครับ คันเพราะว่าสิบห้านาที เต้นใส่ค้อนพะเนียดครับ นี่แม่นจังได ผมใส่ทิ้วนี่ครับนี่ทิ้ว ทิ้วฝากปลาหยาไปนะครับ เปลี่ยนมาจกจกนกมันก็บ่แม่นนะอาจารย์ คู่ใส่กันเฮ็ดดีอยู่ตัวละครับไอ้ เจ้าภูเวียงก็ได้อาจารย์ เต้นใส่คักเด้อาจารย์ มันตาฝาดเด้ เอา <laughs> เอา ปอเทแขกครับผ่านทาง โอ้อาจารย์เฮ็ดดีตัวละครับผม ว่างั้นคุยกับไทแขกอยู่กันเลย หยิบกล้องเลยครับ เที่ยวนี่หลายอาจารย์เนี่ยมองต้นไม้ต้นไทรต้นบักม่วง นี่จังได เฮ็ดคักอยู่ครับเฮ็ด เฮ็ดจันอยู่อาจารย์เฮ็ดเร็วอยู่เสียงกลางๆครับ คือสิมาแล้วนะอาจารย์ใส่ลงทาง แต่ว่าพอเห็นดินอยู่หน้าพะเนียดอาจารย์แต่ว่า ผมใส่หันหน้าเขาทั้งต้นนะอาจารย์ใส่ถนนเลยล่ะ จังได <laughs> โอ้ย พยายามอยู่โศกสีดา โทรมาเมื่อกี้นี่ครับ มันเป็นเสียงอ่าน้อยกูกเดียวครับ ว่าไงมันขันอยู่นี่ครับเนี่ยต้นนี่แหละจัดจัดคู่เงี้ยวๆอาจารย์ว่างั้น กัน ที่สิมานต่อเนื่องเลยเนาะอาจารย์เลย ผมว่ามันเปลี่ยนใส่ควันครับแหละครับเพราะว่ามันคู่จัดเหลือเกินเอาอาจารย์รับโทรศัพท์กันครับครับผม มาหอดมองไซแล้วครับอาจารย์ มันก็มิดไปเลยนะอาการมัน เห็นเต้นใส่คู่เขาเขียวเขาเขียวเขาอาจารย์ คือบดิน โอ้ยหมานเหรออาจารย์ เนียดลั่นแล้ว นั่นนั่นนั่นเทิงๆนะครับ เอา เบิ่งน้ำกันอาจารย์ คือหมานแต่ว่าพะเนียดแม่เฟื่อมแม่เนี่ย เก่งๆมากละ พวกเดียวครับพี่น้องอาจารย์ โอ้หมานหมานหมานอาจารย์ เสียงตัวว่านล่ะครับ เนียดแม่เฟื่อมครับตัวนี้ นกตัวกับเฮ็ดดีครับอาจารย์ใส่ลงเอาให้บ่มีผิดหวังอาจารย์ อาจารย์ใส่ลงเอาให้บ่มีผิดหวังครับผม โอ้ย อ่ะอาจารย์เด้อ มาหมองอันนั้นจังหน่อย จะดินจะดินหมดแล้ว อาจารย์ใส่ลงเอาให้ครับนี่มาจากภูเวียง เฮ็ดดีตัวละอาจารย์นก พ่อเหรียญครับบ่เป็นพ่อเหรียญละผมก็สัมผัสอยู่สองเทียครับ โอ้ยนี่ครับนกปลา เป็นยังไงบัดนี้ คัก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 อาจารย์ ต่อกันแล้วอันนี้ไม้ไม้ไว้จังหน่อยครับอาจารย์บ่บ่ละเบิ่งตัวตนมันอยู่ โอ้ คู่หน้าหนาตัวครับตัวนี้ โอ้สภาพผมว่า คู่จันเขาจันเขาโดดเหยียบปั๊บไปหนึ่งอาจารย์ เหยียบไปเลยอาจารย์ อ่า เพราะว่าผมก็สิได้เข้าบ้านนะอาจารย์เพราะว่ามีอาจารย์ทางบ้านท่าช้าง มาเอาพะเนียดสอบครับ สิได้ฝ่าๆเจ้านายอาจารย์อ่ะจังพอกันที่บ้านครับผม ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านมาหอนเฮียนแล้วครับพวกมันก็ได้เอาเขา ตุ้มละนกมันก็ได้ นะครับ ยังแต่คน อาจารย์ทางอันบ้านท่าช้างเพิ่นมารับพะเนียดซ่อมครับพะเนียดเอ่อ พะเนียดซ่อมจากอัน อ่าซ้ออู้ครับเทียนกวนล้านนั่นแหละมาเป็นชาติเดียวครับผมพะเนียดเก่าผมก็เอ้ารับปากแล้วผมก็เลยซ่อมให้ครับอาจารย์ อ่า ซ่อมให้ ลักษณะพะเนียดโบราณผู้เฒ่าเฮ็ด ผมก็ใส่ค้อนเสตันเพื่อเสตันขั้นฟาดนี่ผมก็อยู่ประมาณอ่า สามสิบสี่สิบเจ็ดครับ โอ้ยอาจารย์บรอด นี่ครับเจ้าของพะเนียดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาอาจารย์เพิ่นอยู่บ้านท่าช้าง อ่าว่างๆมื้อนี้วันเสาร์ก็เลยมารับละแวะแวะมารับพะเนียดครับผม
ครับผม
อ่า ผมว่ามัน นี่ครับอาจารย์นี่วิธีการแล้วที่ดีที่สุดอะครับเนี่ย นี่ครับ เส้นน้อยๆครับนี่ วิธีนี่มีโอกาสรอดครับรอดสูงล่ะอาจารย์เพราะว่า มันเป็นเส้นอ่าด่างด่างน้อยๆอ่าแล้วก็โอ้คนสารดีตัวนี้
แม่น
อ่าบ้านนี้ คันบ่อ่าตกใจตายหรือกั้นใจตายนี่ คือสิบ่เป็นหยังดอกครับนกต่อผมว่า
แม่นจกบ่ได้
เออบาดเจ็บก็แค่นิดหน่อยครับแต่ว่า เวลาแล้วเขานี่ นกเขามันที่ช็อกเลยครับอาจารย์มันที่แข็งไปเลยเด้ แข็งกือดือไปเลยเด้ครับ อ่ะอาจารย์อ่า ผมก็สิได้เฮ็ดหัวเสาให้อาจารย์เพราะว่าได้จังไดได้มาแล้วเพราะว่ามันจังบ่ได้เสียเวลา ไปหาอีกนะอาจารย์ อันนี้ก็สิพ่นดำด้านให้จักหน่อยอาจารย์นี่ นิดหน่อยครับเอาได้สมส่วนแล้วครับบ่หาแต่ เอายาวปานใดก็ได้ดอกครับอาจารย์พะเนียดนี่ นกเก่งสามเก่งเลยอาจารย์ นกต่อเก่ง อ่าพะเนียดหมานคนใส่หมานครับสามเก่งเหรออาจารย์ อ่าประมาณนี้ครับผมอ่าขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามตอนเช้าๆของมื้อวันเสาร์ครับผม อ่า ก็หมานต่อเนื่องอาจารย์ อ่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่รับชมติดตาม ช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง อำเภอน้ำพองครับบ้านท่ามะเดื่อครับผม อ่าพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ